โอ้โห อะไรครับอีกแล้วนะครับบัง อะไรครับเนี่ย โอ้โห ส่งไปด้านหลังครับ มีคนเรียงขนมปังให้เป็นระเบียบ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่ามันคืออะไร แต่ว่าผมขายมา10 ปีแล้วนะครับผม ละบัง งั้นผมขอสั่งสักจานนะครับ <laughs> โอ้โห ทำอย่างมืออาชีพนะครับผม ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นไอ้แกงกะทิหรือว่าแกงเขียวหวานครับ ก็น่าจะเหมือนอยู่นะ แต่ดูแล้วน่าจะอนามัยยืนหนึ่งนะครับผม สกปรกยืน10นะครับของบาง <laughs> จะแบนกูวะ โอเคครับนี่ ส่งไปด้านหลังครับผมมีคนจัดระเบียบนะครับ ขนมปังหรือว่าไอ้ลูกป่าริปูรีนะครับผมเพื่อไปส่ง Delivery อีกรอบนะครับผม <laughs> โอ้โหนี่ ลูกค้ารับไปนะครับ มี Delivery มารับถึงที่นะครับผมใครอยากกินนะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับผมบางส่งทั่วประเทศนะครับผมนี่สองคืน2 วันไม่บูดนะครับ ของบังนี่ของแท้มันต้องเป็นอย่างนี้ครับนี่ คือมีลูกค้าแบบเรียงต่อแถวไปเลยนะครับ นี่บังครับผมขอชิมได้ไหมบังได้ครับผม นี่ครับผมยืนอะไรไปอีกละ นี่ป่าริปูรีครับ มันเหมือนน้ำกะทิครับทุกคน แต่ว่าน่าจะไม่ใช่นะครับ หรือว่าไม่ใช่ไอ้น้ำป่าริปูรีนะครับ <laughs> มันจะคล้ายๆน้ำกะทิเขียวหวานนะครับผม แล้วก็คลิปนี้อย่าดราม่ากันนะครับ แล้วก็คลิปนี้อย่าดราม่ากันนะครับ ผมทำเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ